การพิจารณาท่านว่ามีสี่ประการ คือกายเวทนาจิตธรรมนั่นเอง แต่หลักที่จะให้ พิจารณาก่อนนั้นท่านอาศัยหลัก สามประการ คืออาตาปีสัมปชาโนสติมา ทั้งสี่ประการนี้เป็นเครื่องประกอบในการพิจารณา อาตาปีหมายถึงว่าการที่เผาผลาญกิเลสให้เร่าร้อน คือความเพียรนั่นเอง เพียรระวังบาป ไม่ให้เกิดขึ้นในจิตในใจ เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว เพียร เจริญกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น เพียรรักษาคุณงามความดีนี่เอาย่อๆเอาตามหลักธรรมดาธรรมดาไม่ต้องเอาหลักภาษาบาลีก็ได้ เนี่ยอาการ ความการที่เผา กิเลสให้เร่าร้อนเพื่อจะให้กำจัดให้มันสะอาดเหมือนเราหล่อพระ เราหล่อโลหะต่างๆต้องผ่านความร้อนซะก่อน เผาให้ร้อน เอา ขี้สนิมออกไปหมด การ เราจะหล่ออย่างไรก็ได้ตามปรารถนา ของจะเป็นปูนก็ดีเป็นปั้นก็เลยแล้วเอา หล่อเป็นโลหะ ได้ตามปรารถนาก็ผ่านความร้อน คนที่ทำความเพียรก็เช่นเดียวกัน เพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้น เหมือนเรารักษา เสื้อผ้าของเราไม่ให้สกปรกนั่นเองเมื่อสกปรกแล้วทำอย่างไร เราก็ทำความสะอาดเสีย เอาง่ายๆอย่างเสื้อผ้าของเรามันสะอาดมันสกปรกแล้วเราทำความสะอาดความเพียรก็เช่นเดียวกัน เรากำจัดความ เศร้าหมองออกจากจิตใจของเรา นี่คืออาตาปี สัมปชาโนการขณะที่เรานั่ง ให้มีสติ ให้มีอยู่สติอยู่เสมออย่าให้เผลอ บางทีนั่งไปนั่งไป มันเคลิ้มไป มันจะหลับถ้าเคลิ้มไปในธรรมะไม่เป็นไรนะ บางทีหลับไปเลย บางทีไปเจอบางทีนั่งนานๆพานั่งนานๆเสียงโกนก็ออกมาก็มี มันสบายเกินไป เสียงโกนออกมาแล้ว <laughs> สบายเพราะงั้นต้องระวังนะต้องให้มีสติสติมานี่ต้องให้มีสติให้มีความแน่วแน่ให้มีความมั่นคงถ้าจิตของเราถ้ามีความมั่นคงและเป็นสมาธิแล้วให้มีสติ สมาธิคือความตั้งใจมั่น ความตั้งใจมั่นคือหรือความมั่นคง เราดูสิ่งต่างๆถ้ามีความมั่นคง มันก็ ใช้ได้นานของที่ไม่มั่นคง ใช้ก็ไม่ได้นาน มันต้องให้มีมั่นคงให้มันตั้งมั่น ตั้งในเราดีที่เราตั้งในที่ไหน จิตใจของเราก็ตั้งในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีความมั่นคงไม่คลอนแคลนใครจะ มาชักชวนไปทางไหนเราก็ไม่ยอมหลงไหลไปตามเพราะมีความมั่นคง เดี๋ยวก็จะ คือบางคนตื่นข่าวคนว่านั้นดีคนนี้ว่าดีก็ไปท่านแสดงว่าไม่มั่นคง ดังธรรมภาษิตอันหนึ่งท่านถ้ามีความมั่นคงแล้ว มีสติดีแล้วสติสัพพะปัตยา สติจำปรารถนาในที่ทั้งปวงท่านว่า สติที่จะมีความจำเป็น เราจะเขียนหนังสือก็ต้องมีสติ เราจะขับรถก็ต้องมีสติ จะนั่งภาวนาก็ต้องมีสติแต่คนมีสติไม่สมบูรณ์แล้วอันตรายนะจะส่งโรงพยาบาลสติไม่ดี เพราะงั้นเราต้องมีสติการภาวนาบางคนไปถามว่าโอ้หลวงพ่อทำยังไง นั่งไปแล้ว กลัวจะเป็นบ้าทำไมเอ้าก็จะเป็นบ้าไม่ดีจะเป็นทำไมอะไรอาตมาก็ว่า ก็รู้ว่าไม่ดีจะ กลัวจะเป็นบ้าโอ้ อาตมาเราเคยว่าคนที่เป็นบ้าเพราะนั่งภาวนาไม่กี่คนหรอก คนที่ ไปถามดูในโรงพยาบาลก็ได้ คนที่เป็นบ้าเพราะไม่นั่งภาวนานั้นมีมากเพราะขาดสตินั่นเอง สัมปชานโนความรู้พร้อม ให้มีความรู้พร้อมนี่คือหลักการพิจารณาตามหลัก ของสติปัฏฐานมหาสติปัฏฐานคือตั้งที่ตั้งของสตินั่นเอง ฉะนั้นเนื้อหาสาระท่านบอกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน พิจารณากายเป็นอาร